ฟ้าวทอดพี่น้องบ่ายสองสิบ่ายสามแล้ว บ่ายสองสี่สิบแล้ว เสียไปส่งเขามันสิค่ำครับ สิบกว่าชุดแล้วเด้แม่ สิบสี่สิบห้าชุดล่ะ มันสิเฮ็ดทันบ่ให้แม่ล้างผักช่วยพี่น้อง ซั่วมันสิเย็น
ใส่หลายพะโล้
แม่นอยู่หลายอีหลีนั่นล่ะ สี่สิบแผ่น
ใส่จน
สองอันซาวห้าบาทก็โอเคอยู่ดอก
ใส่มันหลายโห
มาพี่น้องแล้วแล้ว สิบห้า สิบหกชุด ได้เงินสามสี่ร้อยอยู่พี่น้อง ใครกว่าอยู่ซื่อซื่ออยู่ <laughs> ได้ทุนคืน แต่ว่าแป้ง พวกไอ้ผักเรายังเหลืออยู่เนาะ พวกแครอท พวกแผ่นแป้งเรายังเหลืออยู่ห่อหนึ่ง นี่น้ำจิ้มเราสิให้ใส่ถุงน้อย สิเอาใส่กล่องครับพี่น้อง สิตัดใส่กล่องนี่เนาะ สองชิ้น มาเดี๋ยวสิตัดให้
ได้หลายแล้วบ่หลาย
ได้สิบกว่าชุดนี่ล่ะ
อุ้ยหอมไปหอดเฮียนยายพุ่น <laughs> เลี้ยวแล้วบ่ยังว่าย่างมาเบิ่ง
เขาก็ถอดแล้วๆใหม่ๆเลย
อืมนี่แหละสิไปกิน
โอ้ย คือแตกเนาะ อีแม่เพิ่นว่ามันอันใหญ่โพดเพิ่นว่า
ใหญ่อยู่แล้วนี่ยายว่า
ใหญ่ ใหญ่ก็ช่างมันกินเต็มปากเต็มคำโลด
โอ้ยเขามาขายแล้วไปเราก็มีอยู่หำนี่
ครับ ขายอันนี้ก็ชุดหนึ่ง
เออ
เอาราดเลยเนาะ
เอาจะได้ก็ได้ลาดก็ได้เอา
ราดน้ำจิ้มเลยเนาะ
ใส่ถุงก็ได้หรือจะได้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มใส่ถุงให้
จะได้ก็ได้มันเพื่อสุสิยกสิมา
เออ ซั่วยกสิมาเนาะ บ่ปิดฝาแน่นดอก ใส่ละถุงน้ำจิ้ม ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว เราก็ทอดแล้วว่างหั้นนี่
ทอดแล้วเบิดแล้วหำนี่
ครับแล้วเบิดแล้ว
อืมตัวสิแล้วว่ามันของง่ายเด้นี่
อันบ่แม่นของง่ายก็ยังว่า
บ้านเขาสั่งสิไปส่งเขาบ้าน
ครับ ก็สิเฮ็ดเป็นถุงไปส่งเขาล่ะ
บ้านเฮานี่ล่ะติ
บ้านเราก็มี บ้านวังอ้อก็มี
อืม โอ้มันจะคุ้มค่าน้ำมันบ่ล่ะบ่พ่อ
บ้านวังอ้อเขาสั่งสี่ชุด
เออสิสูสูสักร้อยหนึ่ง
อ่าลูก
สูละยี่สิบห้าแม่นบ่
ครับ ไปส่งให้มันอยาก
เออ
น้ำจิ้มจักสิพอบ่ดอก
หอมห่วยๆอยู่แล้วหรอบ่ซั่นแต่ว่ายายย่างมาเบิ่งข้างมาเขาว่า
มือสมัครเล่น บ่แม่นมืออีหลี
สมัครเล่นก็สิแซ่บอยู่ตัว
<laughs>
<laughs> ตัวสิเฮ็ดแล้วบ่แม่น
ก็ต้องปิดฝาดอก
บ่แม่นธรรมดาเด้
นี่พี่น้องเศร้าหาบาท
เออ
เดี๋ยวถุงใส่ให้ยายกัน ผัก นี่ผักติ้ว
อืม ผักหลายสูแนวผักสลัด
สะแงะ ผักสลัด
ผักกินข้าวห่อ
อีเลิศ
เฮ็ดถ่ายคอนเฮ็ดคอนเทนต์ให้เขาเจ้าเห็นเจ้าเขาเจ้าสิอยากเด้เอา
<laughs> นี่ เขาก็อยากนะ
ฝากกันส่งมากินแหน่ <laughs> ส่งมาให้กินแหน่สิว่านี่เอา
อ่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังอันให้อีเมียเอาเด้อบ่มีเงินทอน
มันสิแหกหมานบ่ล่ะหำ
เอาแล้วอันนี้ให้แล้ว
บ่
แม่น เดี๋ยวจังเอาให้อีเมียก็ได้
แม่ น้ำแม่เจ้ามีตังทอนบ่นอนยายก็จะให้ให้มันแล้วเด้ล่ะ
เออไปถามเราเบิ่ง เดี๋ยวให้อัน น้ำจิ้มก่อน
อืมแต่เฮ็ดอีกเด้อบ่รุ่นเขามันแซ่บเนี่ยเอาอีก <laughs> สิแซ่บอยู่ตัว
กัดว่าแซ่บดิ
ฝีมือบาดนี้
อันนี้มาแซ่บอยู่แซ่บอยู่ครับ
เอ้อ เออ แซ่บปานนี้ตัวฝีมือเจ้า อันนี้เร็ว เจ้า
ให้น้ำจิ้มก่อนพี่น้อง
มาตอนนี้
มันก็ เฮ็ดบ่เป็นปานใดพี่น้องจักอิหยังเป็นอิหยัง ให้น้ำจิ้มครับ ได้ขายละสองสามชุดพี่น้อง อืม ขนาดหัดยางยังหัดผิดหัดถูกอยู่ นี่ หัดน้ำจิ้มครับพี่น้อง <coughs> พ่อค้ามือใหม่ <laughs> คิดอยากหัวอยากของอยู่เนาะเออมันก็ได้ กำไรเราก็ได้กินเนาะพี่น้อง ทุนเราก็ ขายเอาเงินนั่นล่ะ กำไรเราก็ได้กินได้อันนี้นำ น้ำจิ้มมันหวานมันเหนียวพี่น้องมันมัดยาก เหลือถุง หูหิ้ว ลืมซื้อถุงหูหิ้วมา มันบ่แม่นของง่ายเดะพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว อืม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตัดขายพี่น้อง นี่ล่ะทั้งเบิดนี่แหละ ตัดเนาะ พู้นน่ะ หลายแรงครับ โอ้ ให้น้ำจิ้มแล้วล่ะพี่น้อง มา มาตัดขายบาดนี้ อืม ล้างมือแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดเพื่อความรวดเร็วเนาะ เราล้างมือดู๋ดู๋เอาเฮ็ดแนวกิน นี่ครับ ยี่สิบห้าบาท สองอัน แล้วเราก็สิราดถั่วให้ นี่ครับ แล้วก็สิมีน้ำจิ้มให้ครับ นี่ครับ แถมผักหนึ่งถุงเนาะ กล่องเราบ่แม่นกล่องโฟมเด้อพี่น้อง เป็นกล่องอันชานอ้อยอย่างดี นี่ นี่พร้อมผักครับ ยี่สิบห้าบาท ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวส่งพี่น้อง เพราะว่ามัน มันกรอบ มันกรอบบ่โดนนะครับ มันแบบว่าบ่แม่นว่าบ่โดนดอก มันต้องแข่งกับเวลาเนาะ ความกรอบมันต้องแบบ อยากให้เพิ่นได้กินแบบของสดใหม่เนาะ นั่น บ่ลืมแนวหนึ่งก็ลืมแนวหนึ่ง ลืมใส่ถั่วป่น พ่อค้ามือใหม่บ่ว่ากันครับ แล้วก็เอาผักให้เพิ่น ผักนางเลิศ ผักติ้ว ผักสลัด ผักเม็ก ครับ ยี่สิบห้าบาท <laughs> เก็บไปส่งเรือนไกลๆก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นสั่งมา ไส้นี่จุกแรงพี่น้อง กล่องละห้าบาท ให้ฝากก็คุ้มอะครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำจิ้มสิเอาใส่ถุงต่างหาก ผักก็กำละห้าบาทสิบบาทเนาะ ซื้อมาพี่น้อง บ่แพง ซื้อมาแต่ตลาด ผักเม็กผักติ้วก็เก็บเอาอยู่ข้างเรือนครับ ผักแถม เอาส่งบ้านเจ้าของก่อนจั่งไปส่งบ้านไกลเนาะ มีก็มีบ้านไกลอยู่สี่ห้ากล่องครับ ผักแถมให้จุกจุก หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไปส่งบ้านเจ้าของก่อนพี่น้อง ยายจุ ยายนนท์ ยายราตรี ลางคนผมก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นเนาะ ต้องถามอีแม่ครับ อยู่บ้านเขาเจ้าใช้ Facebook สั่งมาเนาะ เพราะว่าผมโพสต์ขายใน Facebook นี่บ่แพงเนาะพี่น้อง ยี่สิบห้าบาท แต่ขนาดนี้ก็ยังแบบว่า จักกำไรอยู่ไส จักกำไรจักทุนอยู่ไส กินกับผักติ้วแหล้วพี่น้อง กับผักติ้วกับผักอัน มันแซ่บ
บ่มีเงินทอน นี่ไงค่ะเนี่ยคือเงินไปทอนให้เรา
ผักอีเลิศ เออ เดี๋ยวข้อยสิเอาไปซื้อถุง ไว้หั้นล่ะ ไปส่งบ้านเราก่อน
หลายๆคำจั่งได้ดูแลได้หลาย อืม พ่อใหญ่นั้นดูแลบ่ได้หลายดอก จั่งห้าหกคำพู้น ก่อนหนึ่ง
ว่าจะซ้ำนี่มันก็หลายเพียงเต็มกล่อง
อืม มันแซ่บเลย
น้อย อีกของนั้นละมีสองกล่อง พับให้เพิ่นอีกก่อน สองกล่องห้าสิบบาท เดี๋ยวผมเบิ่งออเดอร์ในในใน Facebook ก่อนพี่น้อง เอ้ยมันก็จัดแล้วพี่น้อง อันนี้สี่ชุดบ่พอขายซ้ำเนาะพี่น้อง อันนี้สี่ชุด บ้านบางอ้อ อยู่บ้านเจ้าของอีกสิบสามชุด ได้สิบเจ็ดชุด มาอยากไปกับลุงซะบ่ เบิ่งเช็ดขี้ตาออกก่อน มันผู้หายแท้ อ่ะสวัสดีป้าลุงก่อน น้องไอให้อยากไปกับลุงซะบ่ อยากไปขายของ
เราไปไหนก่อน
ขี้มูกก็เล่มเลอยู่ เรียนเล่น ได้สิบเจ็ดชุดพี่น้องได้เงินเกือบห้าร้อยเนาะ แต่ว่าเราลงทุนไปสี่ร้อยกว่าบาท แบบ เออ บ่พอขาย เขาสั่งมาอีกหกเจ็ดชุดพู้น ก็บ่ได้ขายซ้ำเนาะพี่น้อง ก็ได้ทั้งหมดสิบเจ็ดชุด ชุดละยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเราสิเอาไปไล่ส่งเขาเจ้ากับน้องไอเนาะ น้องไอสิไปซะบ่
แม่
ไปยังสิเหงานอน
บอกย่าซะบ่
น่าจะไปนี่
แน่เนี่ยเนี่ย ลุงบอกว่าบ่ให้ว่า อยากไปก็บอกว่าหนูอยากไปเข้าใจอยู่บ่
ไป
ไป บ๊ายบายป่าลุงก่อน
บ๊ายบาย
ไปล้างหน้าออกไปไว้
ส่งเขาก็ต้องออก
เอาไปให้แม่กล้วยสักห้าบาทครับ
ห้าบาทมาตังลูก
ไป ไปไว้
เฮ้ยยิ้มเป็นยังไงจะกายเดี๋ยว เก่งกันเดียวเว้ยว่าเราว่าอ่า
ขอบคุณค่าด้วย
ค่ะอ่าไปถือถือตังค์ดีๆเหรียญเหรียญดีๆลูก
ขอบคุณค่าด้วย <laughs>
ไม่ได้แต่พอเด็กขึ้นมาอีก
จักปีใหม่หุ่นล่ะ
ไม่มาจ้า
ได้ เฮ็ดได้หลายกล้องมั้งล่ะ
ได้เกือบเศร้ากล้องนี่แหละ
เออใครเยอะ
ไปไปไว้มันแดด
จักกับว่าอันนี้
ถอดรองเท้าออก ไป
ไปไปไป
เอาให้พ่อตั้มเด้อ
โรงเรียนไทย
<laughs> ไม่พ่อเมียนพ่อเมียน เอาไปให้พ่อเยจุ
จักบาทครับ
สั้นๆห้าสิบบาทครับ
มันคือหยัง
ปอเปียครับ ไปไปส่งไปส่งแม่ผิงเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ How much How much How much
ก็ห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบา
ขอบคุณครับ
ท
ขอบคุณค่ะแม่ผิงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหอมหนึ่งแก้ว หอมก่อนหอมก่อน
<laughs> อาย
เอาข้าวหอมมาก่อน โอ้ยชื่นใจจังเล
ไป
ย
ไป ไป
บ๊ายบา
บ๊ายบายดีหรอ
ย เก่งมากยาเก่งมาก พี่วินบ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบาย
งูไปใส่ล่ะ
น้ำเลยเหยียบน้ำ
<laughs> มักแท้ๆเหยียบน้ำนะ
อ้าว
ขอบคุณค่าด้วย
เจด้าใครมาเจด้า
นั่นเจด้าน่ะเจด้า
ใครมา
เอาน้องไอหันหน้ามา น้องไอเอาเอามาส่งใครคะ
มาตัวเอ็ด
เอามาส่งแม่ลาตี เหลืออยู่บ่ได้เหลือเอาพี่น้องเอาไปส่งมาไกลสิเบิดแล้วล่ะ มามาลุงถือช่วย เอาเอาถุงนี้มา ถุงนี้ มามาอย่าขึ้นไป เดี๋ยวลุงเอาไอ้นี่ไว้ให้เขา ขอบคุณค่ะด้วยนะ ขอบคุณค่ะด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไม่เอาตังค์เหรอร้อยหนึ่งครับ
เท่าไหร่คะ ไอเอาตังค์ด้วยค่ะส่งจริง
<laughs> ซื้อสุดท้ายพอดี
ส่ง จุดสุดท้าย
แม่ม
โอ้โห
พี่จังม่วงเนี่ย
สองทุ่มใหม่
เออ
ไอ้กุ้งเขาก็ลงไปว่าหันนี่จ้ะ
ว่า ไปเอาขนมใช่ไหม
ไรโอ้ยกลุ่มวะเนาะ
ตั้งเป้าหมายว่าซื้อขนม จังว่าสิคุ้มบ่เนาะก็ยังว่า
สวัสดีค่ะ
น้องจะเอาอะไร
สวัสดีค่ะ
นี่น้องเอานี่ไหม
โอ้
อ่าไปจ่ายตังค์อันนี้เอาตังค์กับลุงเนี่ยระวังเหยียบมาปิดน้องไอสีนอนเอาถือไว้
ไอ้
ป้าด
จอดเดียว
ขอบคุณค่าลงหรือยัง ขายมาละกันนี่ล่ะพี่น้อง เอามาส่งหมูอยู่ร้านขายอยู่บ้านข้างในเนาะไปกลับบ้านกัน
ได้กลับ
บายบายป้าลุงก่อนบายบายป้าลุงก่อน
บ๊ายบาย
น้องไอกินอะไรน่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
กินนมเปรี้ยวในกล่องคือแจง ของจริงก็มืดมืดเลยมืดเลยได้พี่น้อง ปิ้งซีนครับ ปิ้งเนื้องัวนั่นล่ะ มาฮอดบ้านแล้วครับ พี่น้องส่งของแล้ว สรุปค่าใช้จ่ายให้ฟัง มาสรุปค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้อง ซื้อของทั้งเบิดทั้งมวลก็ประมาณสองร้อยเอ้ยสามร้อยสี่สิบบาทเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราเหลือก็คือแผ่นแป้ง แผ่นแป้งก็แปดสิบบาท เหลือห่อหนึ่งเนาะ แล้วก็อ่าแครอทก็เหลือครึ่งก็เหลือครึ่งโลนะครับ ใส่ไปแล้วครึ่งโล ใส่สองหัวหรือเหลือสองหัวเนาะ ก็สิประมาณลบร้อยหนึ่งเนาะ ต้นทุนก็สิประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะว่าซื้อไปสามร้อยสี่สิบเนาะ ก็ประมาณนะขายได้ประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเจ้าของกินนำแบ่งผู้นั้นผู้นี้ชิมนำก็ประมาณ ถ้าขายเป็นชุดก็สิประมาณสองสามชุดนี่ล่ะ ที่ที่อันนี้เนาะ แต่ว่าเราขายได้เงินสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท สิบเจ็ดชุดนะครับพี่น้อง เราขายชุดละซาวห้าบาท นั่นล่ะก็ได้ประมาณเนี่ย พอมีแนวเฮ็ดเล่น ถ่ายคลิป ถ่ายนั่นนู่นนี่นั่นเนาะ พาหลานเฮ็ด สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์มาได้ว่าถูกหรือแพงเนาะพี่น้อง แต่ว่า อยู่ตลาดก็ว่าพอดีก็สิถือว่าถูกนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน ชิ้นใหญ่แล้วก็มันก็ได้หลายนำ กล่องหนึ่งซาวห้าบาทเนาะ เราก็แถมผักแถมน้ำจิ้มนำครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย